เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ WalDAzZen เนาะก็วันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะเช้ามากๆนะครับผมตื่นขึ้นมาเนี่ยเกม Anime Adventure เนี่ยประกาศอัปเดตแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าใน trailer ใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าในอัปเดตหน้าที่จะมาถึงเนี่ยมันจะมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาแล้วจะมีอะไรที่หายไปบ้างนะครับก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปชมคลิปวิดีโอ trailer ใหม่ของ Anime Adventure อัปเดต ยี่สิบ กันเลยครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็น trailer นะครับ ซึ่ง ผมจะปิดเสียงไว้นะครับ แล้วผมจะเปิดเป็นเพลงของผมเองนะครับ เพราะว่าการเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรด้วยครับ ก็อันนี้เป็น Anime Adventure อัปเดตที่ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู คลิปกันเลยเนาะ โอเคครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ อัปเดตก็น่าจะเป็นชิบูย่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เห็นเทอร์ในแบบว่า sneak peek เนาะ เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ผมจะไม่พูดอะไรเลยนะ โอ้แบบใหม่ครับ มีปอต้องปอเตอร์เนาะ เดี๋ยวผมพูดไปเลยดีกว่านะครับ มันจะได้คลิปมันจะได้ไม่เงียบเกินไปนะครับ นี่ ตัวใหม่เนาะ น่าจะเป็นตัวจากบูล็อกแน่นอน อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอ๋อ What the fuck <laughs> ตัวอะไรวะ อืม อืม อะไรวะเนี่ย โอ้โห ฮะ นกเหรอ โอ้โห เครื่องบิน เหี้ย ผมก็ว่าเอฟเฟกต์มันก็ยัง เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ ฮะ มันเหมือนซองจินอูเลยวะเมื่อกี้ อันนี้เมกามารุนะครับ เฮ้ย โมเดลเท่อยู่นะ โอ้โห ยิงเส้นตรง อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ป๋าครับ อันนี้ป๋าโทจิ คิดว่านะครับ น่าจะเป็นโทจิแบบการลิขสิทธิ์หรือเปล่า โมเดลมันดูแปลกๆ อืม น่าจะป่าโทจิฮะ อันนี้ อ๋อ เมกุมิ เมกุมิครับ เมกุมิ มีเสกช้างว่ะ เชด นี่ใครนะ รุ่นพี่ป่ะ รุ่นพี่ที่ยังไม่เข้าในอนิเมะอะ ชื่ออะไรนะ ไฮคาริป่ะ เชี่ยประเทศ อันนี้ จีเซลครับ จากบีด อ่า สงครามเลือดนะครับ เชี่ย อ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ แต่แต่มันเท่ว่ะ อะไรวะน่ะ โอ้เชี่ย ตัวอะไรไม่รู้ครับ แต่รู้ครับว่ามันเท่ครับ และนี่ก็ลูเคียนะครับ เชี่ย โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เมกุมิอัญเชิญมโหรากาว่ะนี่ เควียงรถ <laughs> หมดแล้วครับ coming soon เนาะ ก็เดี๋ยวเรามามีโค้ดไหมไม่มีโอเคเดี๋ยวเรามาดู rerun กันอีกรอบนี้ครับ ในคลิปที่ rerun มาเนี่ยเปิดมาเนี่ย map เนี่ยน่าจะเป็นชิบูย่าแหละคิดว่านะ แต่ map มันดูเหมือนทรงมาฮีโร่เก่ามากเลยวะเออ ไม่รู้คิดไปหรือเปล่านะ ทรงมันคล้ายๆมาฮีโร่เก่าอยู่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราข้ามไป เนี่ยตัวแรกจะน่าจะเป็นตัวจากบูล็อกนะครับชื่ออะไรไม่แน่ใจแต่ว่า คนที่ดูบูล็อกน่าจะรู้ว่ามันคือตัวอะไรเนาะก็ผมไม่ได้ดูเนาะ ก็เอฟเฟกต์ก็ใช้ได้นะครับคิดว่า จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันท้ายคลิปอันนี้นะครับผมไปสืบข้อมูลมาแล้วไปสืบอะไรไปหาข้อมูลนะครับ มันเป็นตัวตะลุงแก่ๆจากเรื่องอาจินอะไรเดมิฮิวแมนนะครับ ก็ skill ก็ถือว่าเท่นะครับ มี อะไรวะเตะเครื่องบินเหรอ <laughs> ล่วงลงมา อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไรทรงเหรอทำไมทรงมันมาในรูปแบบของแบบเนี้ย ดูยังไงมันก็ทรงจินอูอะแต่แบบ ใช่ไหม มันคือซองไหม ผมว่าซองว่ะซองร่างแรกเลยอะ <laughs> อันนี้เป็นเมกามารุนะครับส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะโมเดลมันดูแบบ มันมันดูแบบ มี texture เยอะดีอะเห็นไอ้นี่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยโอเล็กอะมันดูเท่ดีอะเมกามารุอะ โมเดลมันดูเท่ดีดูดิ เท่นะผมว่า แล้วก็เส้นตรงอารมณ์เจนอสเลยปะนี่ แล้วก็ตัวนี้คิดว่ายังไงก็น่าจะเป็นป๋าโทจินะครับ ว่าดูจากที่มันมีอะไรไขว้ข้างหลังแล้วเนี่ยน่าจะโทจิแบบว่ากันลิขสิทธิ์ แต่ก็เท่นะ ทำไปเล่นไปมันก็เท่นะ อันนี้จะเป็นเมกุมิคิดว่าน่าจะเป็นตัวชูโรงของอัปเดตนี้มีอยู่สามตัวนะครับที่ skill มันดูค่อนข้างโชว์เยอะๆหน่อยนะครับน่าจะมีเนี่ยเมกุมิ ฮาคาริแล้วก็ลูเคียตัวสุดท้ายนะครับ นี่ฮาคาริก็น่าจะมีเอ่อ mechanic ใหม่ที่ เน้นดวงหรือเปล่า อันนี้ G-Cell นะครับจากบีดก็เอฟเฟกก็ดูดีนะแต่ตัวเนี้ยตัวอะไรนะครับใครรู้คอมเมนต์หน่อยผมรู้สึกว่าไม่ชอบเอฟเฟกต์ มันดูเท่อะตัวมันอะดูดิ ดูเท่จัดเลยอะ อันนี้น่าจะเป็นลูเคียน่าเป็นตัวชูโรงอีกตัวหนึ่งคิดว่า จะเป็นตัวหยุดเวลาทั้งวงเหมือนไอควีนหรือเปล่า ตัวแช่แข็งทั้งวงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวชูโรง สองตัวนี้แหละแม็กเอ่อ อาคาริกับเมกุมิเนี่ย mechanic ใหม่ อันนี้จะเป็นแจ็คพอตนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดอาจจะเป็นเพิ่ม damage หรือเปล่า หรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ ต้องไปดูในอัปเดตในที่จะมาถึงเนาะ อันนี้เมกุมิน่าจะเป็น summon นี่ครับ แล้วดูจากเอ่อ เรียกว่าอะไรดูจากเส้นเนี่ย แป๊บนะครับ โทรศัพท์เข้านะ โอเคกลับมาแล้วนะครับ ดูจากเอ่อ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะขออภัยเนาะก็ดูจากไอเมกุมิเนี่ย ที่ summon มโหรากามา คิดว่าน่าจะเป็นตัว summon นะครับเพราะว่า ดูจากทิศทางที่มโหรากาเดินเนี่ยมันโดนมันเดินตามเส้นนะครับ แล้วมันก็ตีไปเรื่อยๆเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นตัว summon นะครับแบบว่า summon ที่แบบว่าเมกุมิหายไปเลยนะครับโดนถีบหายไปเลย แล้วก็จะมีอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับมันเป็นเหมือนแบบว่า ปรับการโจมตีปะเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะตามในอนิเมะนะครับมันจะแบบเหมือนเรียนรู้นะครับ ปรับการโจมตีให้เข้ากับศัตรูเนาะ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับเกมไม่ได้บอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ trailer ที่เราดูไปนะครับอาจจะมีบางตัวที่คนชอบนะครับ หรืออาจจะมีบางตัวที่ ไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปหาศึกษาหาข้อมูลดูเอาเนาะอ่ามาถึงอันนี้นะครับ อัปเดตนะครับ จะมาในวันที่ เอ่อวันไหนนะ อัปเดต drop อัปเดต ยี่สิบ จะ drop ในวันพรุ่งนี้นะครับ ของเราก็น่าจะ วันอาทิตย์นะครับ ไม่ก็วันจันทร์เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เรื่องเวลาเนาะ แล้วก็ เขาบอกว่าสิ่งที่จะเข้ามาเนี่ยมี feature ใหม่มากมาย มี game mode ใหม่ แล้วก็มี Request อ่า Quality of Life Feature ที่จะเข้ามานะครับ Holiday Event นะครับ ยังไม่เอาออกนะครับ ก็คือพวกไอเซนอะไรยังหาได้อยู่เนี่ยไอเซนเมใจยังหาได้อยู่เนาะ แล้วก็อากูนี่นะครับ will become limited ก็คือเจ้าตัว เอ่อเพนนะครับ เพนจะ ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับ ก็ใครที่ไม่มีก็ ไปหาไว้นะครับ เป็นตัวจาก raid เอ่อนารูโตะเนาะแล้วก็อัปเดตหน้านะครับ จะมาพร้อมกับ Battle Pass ใหม่นะครับ ซึ่งไอตัวในนี้นะครับ น่าจะมี Battle Pass นะครับ ผมคิดว่า ทำไมรู้สึกว่าจะเป็นไอตะลุงกับไอตัวที่มันยิงแสงนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจจะต้องรอดูนะครับ แล้วก็ Leaderboard นะครับจะ reset นะครับ ก็ในนี้นะครับอีกก็จะมีตัว Leaderboard นะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นตัวจากบูล็อกคิดว่านะ ถ้าเดาผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ Infinity Castle นะครับจะทำการ reset นะครับผม Infinity Castle จะ reset นะครับ ใครที่ยังไม่เล่นรับดาวชั้นร้อยก็ไป เล่นเอาซะนะครับ แล้วก็ จะมีโค้ดใหม่นะครับ โค้ดชื่อว่าอัปเดต ยี่สิบ incoming นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่โค้ด ไป ไปใส่โค้ดกันนะครับ โอเค ตอนนี้มาในเกมแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันเนาะ ก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ พูดตรงๆคือไม่ได้เล่นเลยนะครับ เลยนะครับโค้ดนี่นะครับ อัปเดต ยี่สิบ incoming เนาะปึ๊บ ใส่ไปก็จะได้เพชรกับ star นะครับ โอเค ก็ในเกมนะครับที่จะหายไปนะครับ แล้วก็เราต้องควรเล่นก็คือนี่ครับ Infinity Mansion เนาะ ก็คือใครที่ ยังเล่นไม่ถึงชั้นร้อยเนี่ยเคลียร์ star ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ ไปเล่นนะครับ ถ้าใครที่ลงเขาเรียกว่าอะไรนะ ลง leaderboard ไม่ไม่ใช่สิ ลงชั้นสูงๆก็ มีได้ตัวเป็นใช้น่าจะใช้นี่นะคิดว่าเนี่ยนี่ ranking บอกบอกอยู่ เนี่ยห้าพัน gem shiny นะครับ shiny unit เนาะ เล่นอะไรแบบว่าติด top ร้อยอะไรมานี้ก็จะได้นะครับ ก็ไข่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ไอ้ไข่เนี่ยมันจะเปิดได้หรือเปล่าหรือเกมมันจะทิ้งไปเลยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ leaderboard จะทำการ reset นะครับ leaderboard ก็คือ ไอ้ leaderboard รายอาทิตย์ที่เราเล่นกันนะครับ น่าจะอันนี้เนาะ weekly เหรอ มันคือ weekly เหรอวะที่จะ reset อะ มันคือ week weekly tournament หรือว่า อืม น่าจะ weekly นะ แล้วก็ Battle Pass นะครับใครที่ยังเล่นไม่ครบก็รีบเล่นนะครับ ผมแทบไม่เล่นได้เล่นเลย ห้าสิบ pass แล้วก็พอเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ที่จะอ่า reset นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเจ้าตัว เพนนะครับ เพนอยู่นะเพน นี่นะครับ เจ้าตัวเพนนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ไปหาได้นะ เพราะว่าตัวมันจะเป็นตัว limited แล้วนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ remodel มาผมมองว่าก็ดูเท่ดีนะครับ remodel มาก็ ดูเท่ดีนะ แต่ว่ามันก็แปลกๆนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เพนที่เรารู้จักนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ ถ้าใครจะเตรียมตัวสำหรับอัปเดตก็ฟาร์มดวงฟาร์มดาวไว้นะครับ ฟาร์มดาว ฟาร์มเงิน ฟาร์มเพชรไว้นะครับ อาจจะมีตัวใหม่เข้ามาแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนไม่น่ามีอะไร เอ่อตกแล้วนะครับ ถ้าลืมอะไรไปก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็พิมพ์คุยกันได้นะในช่องแชทเนาะก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ